ล่องเบิงเมื่อคืนจาดบ่ได้ เมื่อคืนตั้งแต่เว้าแห้งก็ตัดบรบ บรบอาตมาก็เลยคอยได้หยอกเว้าเอาเจริญพรโยม หยอกหัวแห้งก็หัวบ่ได้ วันนี้ก็ล่องเบิงซื่อๆดอกว่าไม่ออกปวดขาฝ่าลง บัดนึงเอ้าบาทที่สองก็ยัง ด็อกเตอร์ก็เลยไปมรณภาพ ของอยู่ในวัดเขาเจ้าบ่เอิ่นว่าตายเด้ มรณภาพ แต่ว่าสถานีอื่นมันสิลิงได้ พอถ้าหลวงพ่อขึ้นแล้วก็สิไปเปิดล่องเบิงอยู่ เข้าไปเปิดเบิงในเน็ตว่าเพิ่นสามารถลิงได้บ่ทุกมื้อนี่ มันถือสมัยหูทิพตาทิพเนาะยายเนาะถือสมัยหูทิพตาทิพไปทางใด เฮาบ่หาตั้งแต่ ฝึกกันเรียนวิชาย่อเส้นทางยาก ตั้งแต่ก่อนครูบาอาจารย์เพิ่นมีวิชาย่อเส้นทาง ทางเฮาสิไปข้าวมือนี่ไปชั่วโมงเดียว ซุมื้อนี่ก็คือกัน ซุมื้อก็คือกัน เข้ามาเด้อโยมเด้อผู้ใดเข้ามาสาสิบ่เห็นใจ เข้ามาไว้ก็สิใครอยู่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาแล้ว มื้อนี้อัดธรรมะเต็มๆเด้อมื้อนี้เด้อ ห้ามลุกหนีป๋ากันเด้อโยมเด้อแต่พระนี่บ่รับประกันเด้อ <laughs> บ่รับประกันเด้อพระเด้อ อื่นอาตมาก็สิไปคือกัน โยมกันท่านผู้ใดฟังเทศไปนำ ได้แลกมาหลายไปแบ่งเศร้านั่น เบิ่งดีๆเด้ว่ามันแบ่งเศร้ามันแบ่ง500นะ ลุกบักใหญ่เด้พวกเจ้าอ่ะ ในช่วงนี้ โยมก็ตั้งท่าดีๆ แลกไว้ดีๆมีแบ่งเศร้าอยู่ในกระเป๋าจัก 8-9 แบ่ง มันสิ เป็นติดเพิงย่ำพระเทศกระจงไว้คารถอาตมาเมื่อบานมืออื่นเด้อ ยังเป็นห่วงเจ้าของ คันโยมเหลือตนก็จังค่อยคิดเห็นใจเอาเด้อคันบ่เหลือตนก็แล้วแต่ดอกว่า เว้าลาดยันโยมมันติดกันเทศเบิด โยมพนมมือพนมมือ อ้าวพร้อมกันกราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา